สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ออกมาข้างนอกนะคะอากาศแบบกําลังดีนะทุกคนช่วงนี้แต่ว่ามันเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะปลายฝนต้นหนาวหรือเปล่าทุกคนอันนี้ปลายร้อนต้นหนาวนะคะบ้านวันฝนตกมาแบบสองวันติดกันเลยนะแต่ว่าส่วนตอนนี้นะคะทุกคนเหลืองหมดแล้วนะคะเดี๋ยววันจะพาไปเก็บ มะเขือแล้วก็เก็บบวบนะคะแล้วก็เก็บฝักทองเนาะอืมคุป่ะโอ้ยนอดิทุกคนเป็นไงบ้างช่วงนงี้คะจสิอากาศหนาวมาแล้วทุกคนเมื่อวานนะวันลงมาทำความสะอาดสวนมานนะคะแล้วก็ถอน ผ่อนผักบางส่วนแล้วนะคะเพราะว่ามันแห้งกรอบนะ,ะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะคุป เลกพิกวนเลยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าน,นี้ก็จะฟรีดแล้วนะทุกคนอากาศก็จะไม่ดีแล้วนะอากาศจะเย็นอันนี้ก็เป็นพริกนะคะเผ็ดอยู่แต่ว่ามันเผ็ดไม่เยอะนะคะแต่เรามาตัดมะเขือเราดีกว่านะซะ <laughs> uh-huh. Yeah. I'm hoping that the greenhouse will protect them during that first frost. I don't know, baby. Well we're about to find out. Look at the size of that one right there though. Maybe it's over right. Perfect for seed though. I know, but I have a lot. From last year. Oh. We I have I don't even need to cut. Delicious. Ah, okay. Well, yeah. Oh, na, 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 na. that's it, baby. Mm-hmm. I don't see any more. Well, there's this one right down there. Yeah, this is a small one. Okay, we'll so give it, him the test. Oh, no, I <laughs> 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 Then that one will be the test. This one. Yeah. Okay. See. C. I have one more over here, baby. Okay. Just, so, because I think this greenhouse will do the job of protecting this. I hope. Look at this. Look at this is this plant showing. This. Big. They're just so big. No. Oh. Go up there. เมื <Okay. S 2> ่อวานเราสองคนออกมาเป็นคนสองสวนสวยอ้าวคูเปิร์ he's done he's done อันนี้วันก็ทำความสะอาดเมื่อวานนะคะอันนี้นะคะ่ะทำความสะอาดเมื่อวานอันนี้เป็นผักกาดนะคะมันแก่มันก็เลยตัดเหลือแต่ดอกไม้ วันจะพาเก็บบวกนะทุกคนจะให้ดูว่าวันปีนี้วันได้บวนะคะดู้สึกทุกคนวันจะเก็บเลยเพราะว่าหนาวมันมาแล้ว That first year we grew those those things were huge. Huh? I know. That first year. But this year is almost like Winter. Mm-hmm. I'm gonna pick it and make some food. This might be Should keep that for <laughs> seed or you want to pick one? Just have one for seed because you don't have any more, do you? No, I have a little one. this one little but <There> s <S I have a little one over there uh, I'm gonna pick t h a t o n h e r I would make like some kind of type แบบอย่างนี้มันจะแกงอร่อยนะแกงใส่หน่อไม้อ่ะทุกคนเนี่ยบวก Ganks I can say boo up to court, <laughs> but can't say no my. You're too small. Right? I think so. Okay, let going off the side. My knife over there. ดูปวดวันทุกคนอันนี้เหมาะแบบแกงเปิดหรือแกงใส่เห็ดนะคะเดีมันจะตัดให้หมดเลยที่แรกคนนึกว่าจะไม่ได้กินแล้วนะคะแต่ว่าขนาดนี้แกงอร่อยนะคะมีอะไที่คน โชคปีปีนี้าราเอกันง่า <c oughs> อากาศอากาศร้อนจะหมดแล้วนะคะตอนนี้ลมหนาวมาแล้วฝน,นตกแบบอวันก่อนก็ฝนตกอะ วันไม่ได้ลดน้ำมาแบบสองอาทิตย์แล้ว And look at all those tomatoes, though. Huh? Look at all those tomatoes. Tomato. You know? Stuff's all ready to come down and get mulched back into our bigger. garden bed. That one looks bad. Look, the big I had a bug in here. We could try. They're huge. Good grief. <laughs> ด้วยความที่เราแบบทำงานเยอะนะทุกคนปลูกผักแล้วก็ได้กินแบบซัมเมอร์ในแบบเยอะมากทีนี้มันจะเข้าหน้าหนาวแล้ว,วก็จะแก่นะคะลองดูว่าจะเป็นยังไงคุปเปอร์ว่าจะติ่งไหมฮะเ o o k a า that one Good Lord Yeah. Hey, look, those are con. Bay. Man, hang. Already, huh? Yeah. Do you want that one too? I can pick later. Okay. Because yeah, these ones still look like they're in good shape, especially this one.

you don't cook i want to freeze it put in the bag and then i put it in freeze i don't think you can freeze fresh tomatoes i think you have to cook them first <laughs> ก็จะตักใส่ถั่วใส่อะไรอย่างเงี้ยเนาะผักวนสวยมากเป็นไ้นะคะกดีไม่ค่อยได้ขายแบบสวนผักเลยวันกับแฟน ขอลายหยุดประมาณสี่้าวันละทุกคนก็จะออกมาถุงก่สาสสวนแล้วก็เก็บผักะโอเคเ <Okay. S 1> <Okay. S 2> ท่านี้ก่อนมาเสือเทศสับปะดเยโอเคเดี๋ยวจะให้ดูถักรหั่นเสร็จไหมครับเดี๋ยว จะไปสอนนะน่าสว,เเวยเขาเก็เดไปไหมก็เท็กวันเนี่ยทุกคนแต่ว่าเท็กหน้ามันจะเฟรชแล้วอะเดี๋ยววันจะออกมาเก็บ Boy. What'd you I find? Yeah, it's so beautiful. Tomatoes. Oh. Mm -hmm. oh, look at that. So, what oh, is Good. Mm -hmm. Look. The big it. boy. You wanna cut all that? I think we probably should before mm -hmm. it gets too bad inside because all of this stuff is starting to dry out really yeah. bad. We already cooked stuff, two of the them. Root, it's really dried out. Mm -hmm. uh, or the stem. One by look, I had to And it looks now, not half. we gone. เราจะเก็บให้หมดเลยฟักทองวันนี้นะดูที่สองค่ะดูที่สองจะดิ่งติ่งเดิช ious อร่อยมากเลยทุกคนมันมันมากเลยนะเชฟวันทำอาหารไปแบบสองสองลูกแล้วนะคะ This one might need two hands Okay let's go that one we pick the last okay How I can take that in So, I'm saying we're gonna to have to have two hands because we're gonna to have to turn it sideways and then through the fins. I don't think we can, maybe. Oh. Okay. Yeah. Let me see. I hope. Did you help <laughs> อันนี้เพื่อเคลีตัวมันนี่แล้วเหคะโอ้ยฮ Oh, that one came off very yeah. easy. Bad. Okay, ready for the big one? Can you hold? I cut it. I need you to... guys Maybe. Can I cut it? <laughs> what are you doing? <laughs> โอเคโอเคไปทางนี้ได้ไหมใ l r i g h t อันนี้ลูกใหญ่สุดนะคะคิดว่านะไม่สิลูกใหญ่มีสาลูกนะคะอันนี้ก็ใหญ่ใหญ่ Yeah, Gow Nine Okay, it's the last one, right? Oh. Okay. <laughs> okay what is next what to check about um bean can <clears throat> i don't know how many of them will still be good because they look pretty dried out Mm-hmm. Okay. Hopefully hopefully they have to see it. If not, I guess they'll have to eat it. Mm -hmm. What? Don't buy the coin I do well fala, so key me. ที่บอกเมื่อว,วานวันมาทำกราบสารสวนนะคะเจออันนี้อ้ยน <c oughs> อันนี้ลูกใหญ่มากเท่าขาวัน <c oughs> นะคะก่น อีกอันนึงค่ะอันนี้ก็ใหญ่ประมาณเดียวกันอืมโอเคดูวันนี้โอ้ oh my ย o d listen this <laughs> It's What are we going to cope with it? I don't know. That thing is huge. Yeah, let's up mom. And then it was hidden underneath all those leaves for yeah. so long we didn't even notice it. I know it was there when it came out. My gosh. Thing is what do you huge. think about huge. This, this they still keep coming out right? man. Mm hmm Behind it. Yep. And then small one over there. And these usually do pretty good during yeah. cooler temperatures, I believe. So yes, they might even survive the freezing. I think for next the frost. year we should grow again, man. What? Next year we should do again. So yeah. Skinny. Yeah. Only in a different spot want it next year? It's uh down at the end. The end? Yeah. You can walk, huh? Yep. Because <laughs> last time we had to cut off way too many of the leaves. Yeah. Okay, going to beans now? Yes, I'm gonna leave Kay. it over here. Okay. So oh I saw some what? Please. Oh <laughs> เผื่อกำลังแบบงานแต่หนาวก็มานะคะไปไปดูหั่หัวอ้นสีนี้ what อัว oh we found another one อะอะือกัวหัววันมี้ก็คมมันส่อนวันจะแกงเปิดนะคะหลายสิบปีแล้วไม่ได้กินบวบแบบนี้ <rí> e> ปีที่แล้วแบบไม่ได้ ถั่วต้นนี้แห้งหมดแล้วนะคะเก็บได้วันนี้ประมาณห้่งหนึ่งพักปังโดยเฉ็ขึ้นนะ แมวยศชัยคิ้วขาวแรงเลยแตงกว่าไทยนะทุกคนทุกอย่างแห้งหมดเลยกินอยู่กับ Mm-hmm. The size of that cucumber. <laughs> <laughs> the thing is ridiculous. <laughs> <laughs> oh my god, look at the one behind it. Oh, that's sad. <laughs> what are we going to do with it there? I don't know. <laughs> เนมันใหญ่มากมันแก่แล้วไอ้คนเด็ดทรีรู้สิ Think about t hope h o that I don <laughs> it's delicious mm-hmm Okay. is that good <laughs> That's oh, a funny looking one. What? A <laughs> <laughs> Uh huh. It's still pear, okay, though. Not too creamy. Mm hmm <clears throat> <clears throat> Okay. We'll try this. <laughs> oh, good, huh? hmm? it smells good, huh? Smells good, huh? Smells good but tastes... Tastes good too? อโอเคกับทุกคนมันจะบอกว่ามันเริ่มทำความสะอาดแล้วนะคะส่วนเดี๋ยวประมาณสองสามวันมันก็จะเก็บเมะเขือเทศน,นะะก็อา,อาจจะมันหนาวเนาะแล้วก็มันเย็นแล้วฟรีดแล้วกังคืนอย่างเงี้ยก็จะเหลืองหมดแล้วนะ แดงกว่าวันด้านน้อยยังเก็บไม่หมดเดี๋ยววันค่อยเก็บโอเคค่ะคลิปนี้วันไปแล้วนะคะบา,บายค่ะดูนะทุกคนนี่ก็เป็นมะเขือเทศเนาะเจะนี่บวบเขาวันจะเอาไปแกงเปื่นะทุกคนวันเก็บหมดเลยลูกเล็กลูกใหญ่นะคะมีแค่ลูกเดียวนะคะที่วันจะเก็บไว้ทำพันเนาะไม่รู้จะ ได้หรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็แบบสามสิบเจ็ดองศานะคะนี่ก็เป็นมะเขือนะคะที่ได้จากสวนวันวันนี้นะคะก็จะประมาณนี้นะทุกคนส่วนนั้นก็จะเป็นฟักทองนะคะแล้วก็สุกขีนีลูกใหญ่มากแล้วก็จะเป็นแตงนะคะ คลิปนี้นะทุกคนมันขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปค่ะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ